น้ำยาล้างรถ Carnest ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง Carnest Wet Look ล้างพร้อมเคลือบ อยากเสร็จไว ได้ผลงานต้อง Wet Look
สวัสดีครับ กลับมาอัปเดตกับข่าวสารประจำสัปดาห์วันนี้วันที่ 14 สิงหาปี 2025 นะครับ ก็วันนี้ผมมี 2 เรื่องที่อยากจะมาคุยด้วยมาอัปเดตกัน นั่นคือเรื่องแรกก็คือตามที่เราพาดหัวข่าวไว้clickbait ให้คุณคลิกเข้ามานะครับกองทัพอากาศของอเมริกา US Air Force เนี่ยกำลังเล็งที่จะซื้อ Tesla Cybertruck เพื่อนำมาซ้อมยิง เราอาจจะตั้งคำถามว่า เฮ้ย บ้าปะแล้วทำไมต้องเป็น Cybertruck ด้วย หรือแม่งแค่อยากโกงกินภาษีคนอะไรอย่างนี้ ก็มันมีที่มาที่ไปอย่างแรกเลย เขาจะซื้อแค่ 2 คันนะครับ แล้วก็หน่วยข่าวกรองของสหรัฐเนี่ยเขามองว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย มันจะมีโอกาสที่เกิดคนที่อเมริกาเขาป้ายว่าเป็นคนไม่ดีหรือเป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ย จะนำไอ้พวก Cybertruck เหล่านี้เนี่ยมาทำการก่อการร้ายนะครับ เขาก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเกิดกูเอา missile ไปยิงมันเนี่ย ถ้าเกิดกูเอาขีเป็นอาวุธเนี่ย เมื่อก่อนเราจะมีแค่แบบเป็น Toyota Hilux ใช่ไหมที่เราจะเอายิงกัน <laughs> กับพวก เราก็รู้กันอยู่นะครับ แต่พอมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย ที่ body ภายนอกทำจากเหล็กสแตนเลสเนี่ย เขายังไม่มีข้อมูลตรงนี้ไง เขาก็เลยอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นที่มาที่ไป ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไปทดสอบยิงด้วยอะไรบ้าง แต่ก็เขาก็คงไม่บอกเราหรอก แต่สิ่งที่กองทัพอากาศเขาต้องการรู้เนี่ยก็คือหลักๆเลย ที่ body ของสแตนเลสของตัว Tesla เดิมทีเนี่ยค่อนข้างหนากันกระสุนได้ถึงประมาณ 0.45 ACP แล้วก็ อีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเนี่ยพอ missile หรือกระสุนที่มันสามารถทะลุไปถึงแบตเตอรี่ได้เนี่ยมันจะเกิดไฟหรือมันจะเกิดการระเบิดอะไรยังไง อันนั้นคือสิ่งที่ทางกองทัพอากาศเขาต้องการจะรู้ก็ โอเค ก็หลักๆเลยก็จะมีเรื่องของตัววัสดุที่เขาใช้ แล้วก็พวกเทคโนโลยีที่เขาใช้รวมไปถึงว่ามันทนขนาดไหน เวลาคุณยิงไปเช่นในรถอ่ะมันมีเครื่องอะไรเงี้ยถ้าเกิดเครื่องคุณเป็นรูเงี้ยมันก็วิ่งต่อไม่ได้หรือ เขาเรียกอะไรเพลาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็การที่เทสลาเนี่ยรูปทรงของมันอ่ะค่อนข้างเป็นเหลี่ยมเป็นสันกระสุนอ่ะ มันชอบชิ่งออก พอมันโดน slope นิดนึงใช่ไหมแทนที่มันจะพุ่งพุ่งเข้าไปตรงๆ มันก็ ฉลับออกนะครับ body ของ Cybertruck ไม่มีการพ่นสีเนาะแล้วก็มันเป็นเหล็กสแตนเลสแล้วก็จะมีพวกระบบอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้นะครับ เป็นที่มาที่ไปของ USAF ที่เล็งจะซื้อ Tesla Cybertruck จำนวน 2 คันนะครับ ข่าวที่ 2 ในวันนี้เนี่ยก็ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ ก็เตรียมเปิดตัวเจ้า CLA 250 Plus ก็ไอ CLA ตัวเนี้ยจะเป็น CLA ที่เป็นรถ EV 100% นะครับ ไม่ใช่ Hybrid ไม่ใช่ Mild Hybrid เป็น EV 100% เขาเคลมว่า ในสเปคไทยเนี่ยเขาเคลมว่าเราจะได้ตัวแบตเตอรี่ 85 กิโลวัตต์ 85 kW ซึ่ง ระยะทางวิ่งไฟฟ้าของเขาเนี่ย 792 กิโลเมตร มหาโหด WLTP ด้วยนะ ถ้าเป็น N D N I not even damn close น่าจะถึงพัน ในเรื่องของราคาเนี่ยก็ยังไม่มีการเปิดตัว แต่ทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการนำ Mr. Dennis Brings ที่เป็นดีไซเนอร์ของพวก lighting ไอไฟหน้าไฟท้ายอะไรเงี้ยเอา มาพูดคุยกับสื่อมวลชน ในประเทศไทย แล้วก็ ที่มาที่ไปของเจ้าไอตัวไฟหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ได้ถามเขานะ เพราะว่าผมก็ถามไปตรงๆว่าเออผมรู้สึกว่าเบนซ์สมัยเนี้ยมันมีความแฟชั่นมากขึ้น มันมีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น มันมีความเป็นแบรนด์เนมมากขึ้นนะครับ แทนที่สมัยก่อนเราจะรู้สึกมันเป็นแบรนด์เนมที่มันไม่แปะแบรนด์ แต่คนที่ดูรู้เขารู้กัน นึกออกปะ ผมว่าคุณเข้าใจสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่ แต่ก็นั่นแหละเขาก็บอกเออมันก็มีเหมือนกับโลกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเราก็ต้องปรับตัวตาม นู่นนี่นั่น แต่ก็โอเคผมก็เข้าใจ เพราะว่าเขาก็ต้องทำตามโจทย์ทำตาม brief ทำตามผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นถ้าจะว่ากันตามตรงมันก็เป็น entry มันเป็นแบบตัวเริ่มต้นของแบรนด์นะครับ CLA ซึ่งมันก็มีรูปทรงที่โฉบเฉี่ยวมาก มีสมรรถนะที่ถ้าเกิดใครเคยได้ขับตัว 35 หรือ 45 เนี่ยก็ ของดี นะครับ แล้วก็ตอนที่เบนซ์ทำตลาด CLA ในประเทศไทยตอน 2015 ปะครั้งแรกเลยผมจำปีเป๊ะๆไม่ได้ละ เป็นรถที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ CLA ซึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยสนใจที่อยากไป test drive เนี่ยก็สามารถไป test drive ที่ One Bangkok ได้วันที่ 15-17 สิงหาที่ One Bangkok นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่สะดวกเนี่ย ก็มีอีกที่หนึ่งก็เป็น Central Village ในวันที่ 23 24 แล้วก็ 30 31 สิงหาคม 2568 นะครับ ก็ในงานนี้ก็จะเป็น จะไม่ได้มีแค่ CLA นะ จะมีคันอื่นๆเข้าไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจอยากไปขับขี่ แล้วก็แต่ผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ ในเรื่องของเบนซ์เนี่ยเขา เอาจริง เพราะว่าเขามาตั้งโรงงานแบตเตอรี่อยู่ในไทย ก็เขาใช้ บริษัทเดิมที่เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องมาให้เขา 30-40 กว่าปีแล้วเนี่ย PowerTech เนี่ยก็เป็นบริษัทที่จะเป็นคนผลิตตัว เป็นผลิตตัวแบตเตอรี่แพ็คใน CLA ตัว 250 plus นะครับ ส่วนข้อมูลเรื่องอะไรเงี้ยเขาขอว่าไม่เปิดเผย แต่ก็เพราะว่าเป็นเหมือนกับสัญญาภายในบริษัทกันนะเนาะ ราคายังไม่เปิดเผยแต่ผมคาดว่าพูดยากมากเลย เพราะว่าเขา เขาก็อยากให้มันแบบเป็น entry level ที่แบบคนเข้าถึงง่าย แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีแบรนด์ Mercedes-Benz มาค้ำคออยู่แบบ เอ้ย มึงเป็นแบรนด์เนมอะแต่ก็ถ้าให้ผมเดาราคาก็จะไม่น่าเกิน2ล้าน2อาจจะ1.8 ล้านถึง2ล้าน2ส่วนในเรื่องของตัวรุ่นอะไรเงี้ยก็ไม่มีข้อมูลแต่คิดว่าน่าจะมีแค่รุ่นเดียวนะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่โทษทีลืมงานเปิดตัวจะเป็น Motor Expo 2025 นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดใคร สนใจผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในประเทศไทย <laughs> น้ำยาล้างรถของเรานะครับ ก็ผลิตในไทยทุกตัวเราพัฒนาสูตรกันเองเรา บางสูตรเนี่ยเราใช้เวลาเป็น 3 เดือน 4 เดือนเพื่อจะเอาสินค้าที่ดีที่สุดออกมาในราคาที่มันไม่แบบโอเวอร์เหมือนของนอก แบบเราก็ต้องมีคอม p r o m i s e กันบ้างอะเนาะ แต่ นั่นแหละ เราไม่ได้เอาของนำเข้ามาจาก ประเทศจีนแล้วก็มาก่อกดขายไม่ไม่ไม่เราผลิตไทย เราพัฒนาสูตรเอง เราทำอะไรกันเองหมดนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปดูใน Shopee เราได้ ตอนนี้ สำหรับตัวสเปรย์แว็กซ์ของexpansion แล้วก็ตัวสเปรย์เช็ดภายในเนี่ย เราแถมผ้าไมโครไฟเบอร์อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครดูถึงตอนนี้แล้ว ผมคิดว่าคุณก็น่าจะชอบพวกเรากันพอสมควร ทุกวันพฤหัสตอนใช้คำว่าประมาณ <laughs> ใช้คำว่าประมาณ1 ทุ่มนะครับ เราจะมีไลฟ์ก็ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับตรงเนี้ย แล้วขี้เกียจรอผมถ้ามึงไม่รอกูตอบ มึงก็ต้องมารอกูตอบในไลฟ์ถ้าเกิดใครอยากมาพูดคุยอะไรกันในไลฟ์เนี่ยก็สามารถเรียนเชิญเข้ามาในไลฟ์ได้นะครับ